จีนะคะ ชัวหมากจอง
สำบายดี สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาหิวกลางดึกกลางดื่นนะคะ เมนูที่เราจะทำวันนี้คือ ชัวหมากจองเนาะจ้า หมากจองพี่น้อง ผู้ใดเคยกินแน่เนาะ จีหมากพริกนะคะ จีหมากพริกสดแล้วก็มาตำ หรือว่าใครจะใช้พริกป่นก็ได้นะคะ หรือพริกป่นกับพริกจีสดใส่ด้วยกันยิ่งหอมนะคะ หรือเราไปเติมพริกป่นทีหลังก็ได้นะคะ หลังจากเสร็จนะคะ นี่คือกบนะคะ กบสดๆเลยกบนานะคะ
เปื่อยแล้ว
เขาเอามาขายเราขังไว้หลายคืนแล้วนะ แต่ก็ยังมีขี้อยู่ เราละทำความสะอาดปุ๊บต้มน้ำร้อนๆ แล้วก็เอาน้ำปลาร้าลงนะคะ นิดนึงพอให้หอมนะคะ แล้วก็เอากบลงนี่เลยเครื่องของเรานะคะ หมักจองที่เราแช่ไว้นะคะ นี่ กบก็คือทำทำวิธี เอา ขี้ออกก่อนนะคะ เพราะว่าตอน กบมันตัวเล็กนะคะ ตอนนี้มันหน้าฝนนะคะ มันยังไม่ตัวใหญ่มากนะคะ ก็เลยไม่ได้ ครัวก่อนนะคะ ไม่ได้ทำความสะอาดก่อน ก็คือล้างๆนะคะ แล้วก็เอาลงเลย พอหม้อเดือดก็ลง แล้วก็อย่างนี้ก็ง่ายนะทุกคน เนี่ย พอเรามันสุกแล้วต้มเปื่อยแล้ว พอเราจะใส่เราก็มาดึงออกอย่างนี้เลย แล้วก็ลงไปนะคะ
ขอกินน้ำ
ตอนที่ต้มก็ไม่ได้ใส่อะไรเลย ใส่แค่ปลาร้านะคะใบมะกรูด
ได้จ้ะขอกินน้ำได้ได้อยู่บ่
แล้วก็ใบสิงไคนะคะ นี่ โขกโขกให้ละเอียดเลยจ้า หมากจองเนี่ยนะคะ หรือลูก ลูกจองเนี่ยนะคะ เป็นยาเย็นนะคะ กินก็มีประโยชน์นะทุกคน ถ้าเราจะทำแต่จองหมากจองเลยกับผักกับ ถั่วกับอะไร ก็เฉยๆก็ได้ ถ้าเราไม่ใส่เนื้อนะคะ ใส่เนื้อกบหรือว่าเนื้อปลา ใส่อย่างนั้นก็ได้ แต่ว่ามันก็จะไม่มีความนัว เราอยากมีความนัวเราก็ใส่เนื้อสัตว์ลงไปสักหน่อยนะคะ ต้มน้ำปลาร้าก็จะได้ความนัวของน้ำต้มปลาร้าด้วยนะจ๊ะ โขลกไปเรื่อยๆเลยจ้ะ จนละเอียดนะคะ ไม่ต้องเอากระดูกเอาอะไรออกเลย โขลกให้ละเอียดนะคะ มันจะได้กระดูกไม่ทิ่มปากทิ่มแบบจะได้ไม่เกะกะอะไรอย่างนี้ ละเอียดไปเลย พอละเอียดแล้วนะจ๊ะ พอละเอียดแล้วเราก็เอาผงชูรสปรุงรสเลยนะจ๊ะ ใส่อย่างนี้ลงไปเลย เอา เอา เอาอยากนัวมากก็ใส่มากๆนะคะ เผื่อน้ำด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะต้องใส่น้ำไปด้วยนะคะ น้ำที่เราต้มกบเราไม่ได้ใส่นะคะ ใส่แค่ตอนนี้นะจ๊ะ น้ำเพราะมันเยอะมากนะคะ เราก็ใส่เผื่อน้ำจะได้นัว เทน้ำที่เราต้มกบไว้นะคะ น้ำนัวเนี่ยใส่ลงไป นี่ความใสของเขาก็จะใส่แบบนี้นะคะ ถ้าใครไม่ ชอบ ถ้าใครไม่ชอบกินเผ็ดก็ไม่ต้องใส่พริกเพิ่มนะคะ ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกป่นไปเลยนะคะ นี่เครื่องของเรานะคะ
พวง
มีมะเขือพวง
หอมต้นหอม
ผักหอมนะคะ ต้นหอมต้นหอมนะคะ
ไคร้
ต้นหอมซอย แล้วก็
เออมะเขือ
ตะไคร้นะคะแล้วก็เขือ
มะเขือเปราะ เขียมไหม
มะเขือ เอ่อ อะไรอ่ะ
ถั่วฝักยาว
อืม ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
แล้วก็ผัก
เออ แล้วก็มีใบไอ้นี่ต้นหอม
ผักหอมแก้วผักอะไร
มีใบหอมใบอะไรใส่ไว้เลยนะคะ ผักชีหอมอะไรอย่างนี้
จอง อันนี้จองแล้วก็
หรือถ้ามีผักชีลาวใส่ก็ได้นะคะ มีถั่วฝักยาว แล้วก็หมักเหลี่ยมไม้นะคะ เผาแล้วก็หั่นหั่น เราเตรียมเครื่องไว้หมดแล้วก็หลังจากนั้นเราก็เทลงไปแบบนี้เลย
เดี๋ยวน้ำ เดี๋ยวถ้ามันน้อยเดี๋ยวเราเติมน้ำ
นี่ น้ำถ้าเราใส่น้ำไม่พอนะคะ เราใส่น้ำตอนที่ใส่กบใส่นิดเดียวนะคะ เดี๋ยวน้ำจะเยอะเกินไป ถ้าไม่เต็ม เออ ถ้าไม่พอใจ หรืออยากได้น้ำระดับไหนเราค่อยเททีหลังนะคะ ถ้าเทตอนแรกเดี๋ยวมันเยอะเกิน หิวก็หิวในช่วงที่ฝนตกพรำแรงๆมากเลยทุกคนเอ้ย ปกติแล้วทุกคนเมนูนี้มันจะขาดหมักหอยไม่ได้นะคะ มันจะมีหอยขมหรือว่าใส่หอยเชอรี่ก็ได้นะคะ ใส่แต่หใส่หอยสูตรแล้วตามสูตรแล้วอะใส่หอยขม
หอมมาก
ดีกว่านะคะ อร่อยกว่า อ๋อ นี่เลยคนไปนะคะ เราจะเทพริกป่นตอนนี้ก็ได้นะคะ โอ้โห เสียงฝนแรงมาก ฝนตกหิวก็หิว นี่จ้า หน้าตาตอนเสร็จนะจ๊ะ เดี๋ยวเราชิมก่อนนะว่ารสชาติเป็นยังไงขาดอะไรบ้างนะคะ เราสามารถเติมทีหลังได้นะ นี่ชิมก่อน ส่วนหมักจองนะคะ ใครที่ไม่เคยทำนะคะ แช่น้ำก่อนนะคะ ประมาณ ห้า นาทีหรือ สิบ นาทีขึ้นไปนะคะ แล้วแต่ว่าเขาจะ เออ แตก แตกพุ พุออกมาหรือว่าแบบละลายออกมาตอนไหนนะคะ เราก็แช่แล้วก็เอาเม็ดออก เอาขนเปลือกข้างนอกออกนะคะ เลาะในออก แล้วก็เอาเฉพาะเนื้อเขาที่เขาฟูฟูฟูนะคะ นี่รู้สึกว่ามันไม่เผ็ดนะทุกคน เราก็เติมพริกป่นลงไปแบบนี้เลย นี่ อยากเผ็ดมากก็ใส่เยอะๆนะคะ เรามาปรุงทีหลังก็ได้นะ ถ้าจะใส่น้ำปลาร้าก็รู้สึกว่า มันไม่สุกนะคะ ปลาร้าเราใส่ไปที่น้ำต้มกบไปแล้วนะคะ นี่ รู้สึกว่าเราจะต้องเติมเกลือนิดนึง เพราะว่ามันรู้สึกความนัวมันแบบว่าเบาๆไปหน่อยนิดนึง ต้องนัวหนักๆ หน้าตาซัวหมักจองของเรา เสียดายที่เราไม่ได้ใส่หอยนะคะ ไม่ใช่ไม่มีนะคะ แต่ว่าพอเตรียมของเสร็จทุกอย่างแล้วกลับลืมซะงั้นว่าเราลืมหอยเพราะว่าเครื่องมันเยอะนะคะ ก็เลยลืม แม่ครัวหิวนะคะ หัวร้อนนะคะ แม่ครัวหัวร้อนไปหน่อยนะคะ แค่นี้ก็อร่อยเหมือนกันทุกคน นี่เสร็จแล้วหน้าตาของเราซัวหมักจองนะคะ หรือลาบหมักจองเนาะจ้า
ชิมก่อน